สายบันเทิงครัวน้ารามน้าราม อ่าแม่เจ้านี่น้ารามจะ แกงส้ม ผักตำลึง ก้านตุนใส่ป่า ต้มน้ำนี่เดือดขนาดนักละ เอาปีตุนบอดี้สแลมลงไปก่อนครับ พี่ตุนพี่ตุน มะเขือส้ม ต้มน้ำนี่เดือดนัก เอาปีตุนลงไปก่อน แม่บ้านก็หาใส่ผักตำลึงอยู่ ปั๊มปั๊มปั๊ม ผักตำลึงจากสวนหลังบ้าน จ้าเอ๋ แล้วเราก็มาทำป่า แกะเอาตัวจีนมันครับ แกะเอาตัวจีน หัวมันกระดูกมันนี่เดี๋ยวเราอย่าเอาไปต้ม ต้มเอาน้ำขาวมัน เอาไปจุบกินเล่น ปลานิล ปลานิลน้ำเมติก เมเติก ลูกบันบุญเหลืองมามา แกะเอาตัวจีนมันครับ หัวมันอันนี้เขาก็อย่าไปต้ม เอาขาวมัน เอาหัวมันไปต้มก่อน หมอกสุกนะเขาก็ตักขึ้น เทกละวันนี้ อันนี้ก็มาตำน้ำพริกกันครับ อ่ามาตำน้ำพริกกันครับ อ่ามีกระเทียมมีตะไคร้พริกหนุ่ม หอมแดง แล้วก็ขมิ้น อ่าตัวนี้ครับ เอาขมิ้นเอาหอมตะไคร้เนี่ยลงไปตำเลยก่อนเลย อันดับแรก ใส่ปลาห้านะรำ ต้องทานนี่ อ่ะตำครับ โอ้ขมิ้นเหลืองล่ำไปแต่ว่า เหลืองนะดิเป็นสมุนไพร อ้าวตำน้ำพริกเรียกละ ปลาห้านะรำครับ ลงไปเลยหนึ่งช้อนตวง แกงส้มผักตำลึง ใส่ปลานิล ปลานิลอาเมติกเมเติก ปอครับ คนใส่ถ้วย อ่าปลาที่เขาต้มมานี่เอาเอาขึ้นมาเลยครับเอาขึ้นมาเลย แล้วก้างมันจะร่อนลงไปใส่ อ้าวปลาที่เขาหัวมันได้เขาต้มมาทันแล้วเขาบอกให้มันมีกั้ง เขาก็ตักออกขึ้นมาให้ก่อน นี่ก็คดน้ำพริกที่เขาตำนะครับ คดน้ำพริกที่เขาตำในใส่ลงไปเลยคนให้มันแตกๆ คนให้มันแตกๆ ตักน้ำมาล้างครกกันหน่อย นี่ แกงส้มผักตำลึง ใส่ก้านตุนพร้อม แกงใส่ปลานิล รอให้ตุนมันจะสุกสักหน่อยเดี๋ยวเขาก็ เอาผักตำลึงลงเลยครับ ใส่ส้มปล่อยพร้อมเหรอส้มปล่อย ใส่ส้มปล่อยใส่มะขูด นี่นะ ส้มปล่อยมะขูดมะเขือส้มอ่า เอาละครับเอาผักตำลึงลงไปเลย ส้มปล่อยไว้ทีหลัง ตำลึงลงไปเลย คน เหมาะขนาดหอมโซะ มะเขือส้มครับ มะเขือส้มใส่ลงไปเลย คน พอการตุน เปื่อยแล้วนี่ฮะ เปื่อยแล้วเราพอเอา เอาการตุนลงก่อน หอมโซะ สักบึด เอาก็เอาป่าลงครับ สักจำลำหมด อ่าเอาละครับสีท่าได้ตีละ ตุนสีท่าใกล้สุกละ เอาป่าลงไปเลยครับ ปลานิล นี่ เอาปลานิลลงไปเลยคน เหมาะขนาด เหมาะขนาด เอาปลานิลลงไปปุ๊บ เต็กปุ่นเต็กเพ ตามด้วยก้มก่อครับ นี่ ก้มก่อส้ม มาขูดรอปิดไฟกันแล้วก็ใส่ มะขูดมะขูด เรียบร้อย ครัวน้ารามน้าราม ยกไปเสิร์ฟเลยแกงส้มผักตำลึง ใส่ปลานิล อ่าอันนี้น้ำซุปกระดูกมันเออหัวมัน น้ำซุปหัวมัน อันนี้แกง ยกไปเสิร์ฟครับ ครัวน้ารามน้าราม ว้าวแม่เจ้านี่เมนูปอปลาตากลม เอออันนี้ใครปะบอกกันก็ปัด ปุ๊สุนบุญนะก็ <laughs> เอออันนี้แกงส้มผักแคบ อ่าอันนี้หัวมัน อ้าวลุย ข้าวเหนียวมะมะ อู้คลิปเหนียวแล้วนี่ฮะ อืม สุดยอด อร่อยครับ อืม อร่อย ใส่น้ำส้มมะขูดหน่อย ส้มปล่อยก็ใส่มะขูดก็ใส่ เอาละคลิปมันยาว ครัวน้ารามน้าราม